ายดีปะลุงกับสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเนาะ
พอกันอีกแล้วพี่น้องกราบสบายดีพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้กับบ่เช้าปานใดดอกประมาณแปดโมงเช้าเนาะ
แม่น
อากาศก็แบบลมแห้งขนาดพี่น้องมื้อนี้หนาวหนาวบ่ได้ไปใช้เห็ดอยู่เห็ดอันปลาแห้งเขาอยู่เรือนเขาคือเก่าพี่น้องนี่ปลาแห้งกะเบิ่งน้องชาติ
อืม
นี่โตงามแม่น้องแพรเพิ่นแสบเมื่อคืนนี่ทำแม่ย่างเขาไปเช้าๆพุ่นแหละพี่น้อง
นี่ได้หาก็อ่านหน้ามาเนาะมื้อนี้คือสิบ่ได้ลงดอกเนาะหนาวแฮง
ไปดอกพี่น้องบางทีก็สิเข้าป่าเข้าดงเอาหาฟืนหาตัวมาปาไว้ฟืนเท่ากับเริ่มหน่อยลงแหละเนาะ
แม่น
หาตัดฟืนตัดหยังมาปาไว้พี่น้องมาหาเขาอยากเห็ดปลาแห้งปลาย่างเท่ากับฟืนเอาอืมบ่ยากน้ำฟืนดังไฟใส่ปลาไว้แม่น้องแพรเพิ่นก็เห็ดอยู่เห็ดกินอยู่ทางอนาคตแหละพี่น้อง
แม่น
ทางหลังบ้านโอ้อ๋อตัวปลาก็มีแต่ตัวใหญ่งามพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องใครอยากปลาแห้งปลาย่างมาทางดงขมื่นพี่เด้อพี่น้อง <laughs> อ๋อชาติ
แม่นแหละ
มากินปลาแห้งปลาย่างนำกันเด้อต้องพลิกตลอดบ่พลิกบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวมันสีนั่นเนาะ
มันสิติด
แม่เดี๋ยวตอนนี้มันแห้งนั่นแหละมันบ่ค่อยมันบ่น่าติดดอกเดี๋ยวเขาอยากให้มันแห้งค่ะข้างหน้าข้างล่างเขาก็เลยพลิกไปพลิกมาไฟเขากระดังแบบนี้แหละคือแบบย่างย่างแล้วเขาจะเอาไปตากแดดเนาะ
แม่น
มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยตัวน้อยกับตัวน้อยกับทำไมไปตึกชะลุ่งก็ได้พี่น้องตัวน้อยทำไมไปตึกชะลุ่งก็ได้ตัวน้อยตัวใหญ่
สบายดีพี่น้อง
ปลาแห้งปลารสก็มีพี่น้อง
อืม
นะ
ทีม
ที่ปลารสอ่ะนี่เลยพี่น้องปลาตะปลาแห้งปลาย่างเฮาเนี่ยมันคักๆเหมือนกันพี่น้องอืมแซ่บเลยพี่น้องสุดยอดเลยในเบื้องโตมันโตงามเลยแต่ว่ายังบ่ทันแห้งคักอืมอืม นี่เป็นทางหลัง สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ไปเก็บผักก่อนบัดนี้ อันนี้ก็มาฮอดหน้าเลยพี่น้องเอ้ยมากับน้อง สติ
สบายดีปะลุง
อือ ผักบุ้งเฮานี่ก็แบะกินเบิดเลยพี่น้อง ยังเหลือแต่เงา <laughs> เก็บเอาผักบุ้งไปผัด อันนี้ มักถั่วเฮานี่ก็เขียวกุ่นกุ่มๆเลยพี่น้อง ใส่ปุ่นใส่หยังมันเขียวเขียว มักอึ นี่ โอ้ยเป็นหวัดแหละพี่น้องเอ้ย เขือเทศ เขือเทศท่านี่ก็สุกเลย นี่ อันนี้คือสุกแล้วเรียบร้อย โอ้ นี่ อันนี้คือ ผักอันนี้เฮา ผักเสริมสะระแหน่ ผักบัวเฮานี่ก็เป็นหัวแหละ ปลาให้มันขึ้นหัวใหญ่ๆก่อนเด้พี่น้อง นี่ หัวมันขึ้น กำลังเป็นหัวว้าวเท่า เหงาจากเหงา เฮาบ่ได้รดน้ำเลยพี่น้องให้มันเป็นหัวให้มันใหญ่หัวใหญ่เนาะนี่ ผักสลัดเฮาก็งามๆเลยทุกคน เบิ่งนำกัน โอ้ย นี่ สลัดห่อ อันนี้ก็เป็นสลัดสามสายพันธุ์เลยพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นผักสลัดกรอบ สลัดกรอบแต่บ่ฮู้ใบมันเป็นหยังเฮาบ่ได้ใส่ เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยามันมันก็เลยเป็นอันอันนี้เนาะ ใบมันอยากเป็น ใบแก่ใบหยังแบบมันเป็นกูดเป็นหยังนั่นแหละพี่น้อง เขียวเขียวโอ้โหสลัดเฮานี่งามสุดๆนั่นก็สิเป็นกกมักถั่วเนาะ กกมักถั่วเฮาก็ ลมแห้งขนาดเลยทุกคน สติเก็บเอาผักก่อนพี่น้อง ก่อนเฮาสิเมื่อ หดแล้วเรียบร้อยแล้ว เก็บเอาหลายเติบปาดเอาเลยว่า อันนั้นกินยอดมันเลยเนาะ เอาแต่ปาดเอา เต็มขู่เลย เอาสิหลายๆพี่น้อง จนนั้นมันสิแก่ก่อนเนาะเนาะสันนี้ วันนี้ก็เอาผักสลัด นี่ สลัดกัน แพรเพิ่นก็สิผัดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ผัดผักบุ้งใส่กับลูกชิ้นปลานี่ อันนี้คือ ลูกชิ้นปลาตอง แล้วก็เนื้อหมูนิดหนึ่ง นี่ก็จะเป็นผักบุ้งเฮา อันนั้นก็เป็นหมักเผ็ดซอยแล้วก็กระเทียมเนาะแม่น้องแพร ใส่น้ำมันลงไปเรียบร้อย อืม วันนี้ก็ใส่กระเทียมแล้วก็ อ่าหมักเผ็ดลงไป ผัดให้มันซีมหอมก่อนเนาะ เห็ดกินก็เห็ดอยู่ว่างนี่เลยได้พี่น้อง ว่าบ่อยากไปดังไพ่หลายบ่อนเนาะ <laughs> เอานี่เลยบ่อนที่เฮาย่างปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ใส่เนื้อลงไปนิดนึงโอ้โห มื้อนี้บ่แม่นผัดแต่ผักบุ้งเด้พี่น้องผัดใส่กับ เนื้อนำ แล้วก็ลูกชิ้นปลา ผักบุ้งเฮาก็จนเต็ม กระชามเลย ลูกชิ้นปลาแม่น้องแพรเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ลวก เรียบร้อย ผัดตัวนี้ให้มันสุกก่อนเนาะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปบาดนี้พี่น้องปึ๊บอืมลูกชิ้นปลาตอง ไว้จักมื้อก่อนสิชวนแม่น้องแพรเฮ็ดทอดมันปลาตองเนาะ นี่ ใส่ผักลงไปปึ๊บ ก็ปรุงรสพี่น้องใส่ผงนัวลงไปนิดนึง น้ำตาลลงไปอีกนิดนึง โอ้โห ให้แม่น้องแพรเพิ่นบ่เอาช้อนแบบว่าบ่มีอันน่ะเด้ช้อนลุเด้มาปรุง <laughs> ตอกลงเลยเลยบ่เห็นใส่ช้อนจักเทื่อเห็นเต็มจักเทื่อ ซอสหอยลงไป
ปะตัวพอน
ปึ๊บอืมโอเค
บิ๊กบูมบ่อยู่ บิ๊กบูมอยู่บิ๊กบูมสั่งแหละปะแต่ปะแต่ขัวผักจะใส่น้ำมันหอยอะไรได้มันเค็ม
อืม <laughs> หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันพี่น้อง อืม
เอาจานมาเอาถาดเอากระตุกเอาอะไรมา
นี่พี่น้องอืมอืม นี่พี่น้อง อืม ตัก ปึ๊บ ปึ๊บ อืม นี่ ว้าว นี่พี่น้องผัดผักบุ้ง แซ่บนี่เลยข้าวเหนียวหนึ่งไหมไหมพี่น้อง ผัดผักบุ้ง แจ่ว มามาพี่น้องมา กินข้าวเช้านำกัน อืม กลับสบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเช้านำกัน แซ่บ ผัดผักบุ้ง ใส่ลูกชิ้นปลา อืมหวานหน่อยก็กินเนาะ กินลูก ถ้าแม่เพิ่นไปธุระ ไปเวียก
อืม
เลยบ่ได้กินข้าวนำ
อืม
อืม
บอกเองลูกบอกเอง
มันดอกเนาะ สุดยอดนะพี่น้อง นี่มีลูกโดดดิหืม เนี่ยลูก อืม อืม
บอกแกกินข้าวกับซิงกระต่าย
อืม
เอามามาลูกมามา
อืม สุดยอดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราสิได้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสวัสดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง